ก็สวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็หยุดงานเนาะ บ่ได้ไปไสเนาะ ก็เลยพากันเลาะ มาเลาะเข้าป่า หาผึ้งหามิมเบิ่ง ว่ามันสิหมานบ่ มันสิพ้อบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็พากันมาเลาะป่าแถวพี้แหละ ทางสนม ทางบ้านโคกพู้นแหละ มาเลาะหามิมเบิ่งมื้อนี้ ว่ามันสิหมานบ่หมานเนาะ สิพ้อจักฮัง แต่ขี่รถมาผ่านมาเมื่อกี้พ้ออยู่ฮังหนึ่ง ฮังบ่ใหญ่เนาะ ในทางเนาะ ฮังบ่ใหญ่ปานใด ฮังน้อย เลยบุกเข้ามาหาเลาะเบิ่งในป่าเบิ่ง มันสิมีบ่ มาลุ้น มาลุ้น มาหาเบิ่ง ถ้ามาลุ้นนำกันเนาะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ นี่ก็พาย่างเลาะเบิ่งจักมื้อ ว่าจะเอาบ่วงมาใส่แหย่ก็บ่ได้เอามาเนาะ แหย่ก็หลาย แหย่หลาย หลายคักอยู่ ได้อิหยังวะเมื่อกี้นี่ ได้แมงน้อย แมงน้อย โอ้ แมงอิหยัง แมงหยอด ฮังแมงหยอดฮังหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายลงให้เบิ่ง ผู้ใดอยากได้ต้องการก็สั่งมาเลยครับ แมงหยอด แมงหยอด ฮังบักงามๆ เลย เพราะว่าผมเคยหาอยู่ มันบ่ได้ เขาเคยสั่งอยู่ ฮังแมงหยอด บักงามๆ เอาไปลงแหลกเนาะ ฮังมันสมบูรณ์เนาะ งามอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวผมพ้อหรือเห็นได้ เดี๋ยวผมสิสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ